สวัสดีครับผมฮัลโหลมาโช แข็งแรงบึกบึนล่ำบึกแบบนี้ฮัลโหลมาโชก็ยังมีสมรรถภาพทางกายที่ดีด้วยนะ สมรรถภาพก็คือความสามารถของร่างกายที่จะปฏิบัติกิจกรรมติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่เกิดความเหน็ดเหนื่อยมีความทนทานในการทำกิจกรรมได้เป็นเวลานานๆอ่าอ่าอ่ารู้ความหมายสมรรถภาพร่างกายไปแล้ว ก็ต้องรู้ด้วยว่าการสร้างเสริมสมรรถภาพมีความสำคัญอย่างไร โอ้ ก็สำคัญตรงที่การสร้างสมรรถภาพเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรง ให้กับกล้ามเนื้อและส่วนต่างๆของร่างกาย ฮัลโหลมาโชจะบอกให้ว่า จะได้ทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่เหนื่อยไงล่ะ อ่าอ้าและก็ช่วยลดอันตรายอย่างเช่นการบาดเจ็บจากการทำงาน การเล่นและการออกกำลังกายอีกด้วยนะน้องๆ วิธีเสริมสร้างสมรรถภาพที่น้องๆกำลังจะได้รู้ไม่ยากอะไรเลย ลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง ท่าสร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ท่าที่หนึ่งคือฝึกย่อตัวกระโดดอยู่กับที่ ต้องค่อยๆย่อเข่ากระโดดให้สูงที่สุด พร้อมกับยกแขนเต็มแรงให้เหนือศีรษะเลยนะครับ สอง ท่าสร้างเสริมความสมดุลของร่างกาย ท่าที่หนึ่งยืนเท้าเดียวกางแขนเขย่งปลายเท้า ส่วนที่สองก็คือทูลของบนศีรษะแล้วยืนเดินนั่ง และระวังอย่าให้ของตกนะครับ ไม่ยากเลยนะแถมสนุกอีกด้วย น้องๆลองทำดูสิวันนี้ฮัลโหลมาโชต้องไปแล้วสวัสดีครับ